สินว่าโอ้
โอ้มาแตาสายค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวมานี่
เอาได้กินยึกๆเคยเห็นแต่ตัวในโทรทัศน์เนาะพอดีเห็นโตแท้เนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
จ้า
อันนี้เขียงเนื้ออยู่หมองไหนครับแม่นี่ อำเภอหยังคือนี่
อำเภอแวงหน่อย
อำเภอแวงน้อยโอ้ฮอดแล้วตัวนี้เนาะ
ได้เขียงหมูพะยายน้ำมาสิเอ้า
บ่ อ่า เขียงเนื้อครับพี่น้อง อำเภอแวงน้อยครับ
เขียงหมูพะยายน้ำมาสิเพิ่นสิฮู้จัก
อ่าโชคเลยนะโจ
รู้รู้แล้วล่ะเดี๋ยว
ระวังเดือดเด้อ
รถ
เขียงเนื้อนี่ดูทางพี่
แล้วล่ะกูบอก
อำเภอแวงน้อยเนาะ
จ้ะ
มาถึงขอนแก่นครับพี่น้องมาคอนเสิร์ตครับก็เลย มาเจอเขียงเนื้องามขนาดพี่น้อง
น้ำ
ถ่ายถ่ายรูปนะ
ไก่
โลเท่าไหร่ครับโลเท่าไหร่
คะ
เอ่อเนื้อลาบสามร้อยยี่
ถ่ายรูปนะคะแสงถ่ายรูปนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ย้อนทั้งไหน
โลเท่าไหร่ก่อนครับ
สามร้อยยี่จ้าเนื้อลาบ
สามร้อยยี่ เอาเอาเอา
เราจะพูดกัน
ตากล้องมาทางนี้ครับ
ใส่เอารถเอา
เออเจ้ามาทางนี้เออเอาหน่อย
โอ้เดี๋ยวให้ไฟก่อนเดี๋ยวไฟก่อนไฟพร้อมกายพร้อมอืม
เออเอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ของแท้เลยครับพี่น้องบัดนี้
ไอ้ดีมาไม่นำจีไอ้
ฮะ
ไอ้ดีมาไม่นำจี
มามามา กำลังมาพอกันอยู่อยู่วัดนี่แหละมามากฐิน เออ โอเคครับเอาเรียกลูกนะครับ
จ้าจ้า
งามๆเนี่ยพี่น้อง
รถ รถรถมาเบิ่งอันเนื้อสันในให้เราเนี่ย มันก็
ซอยเลยพ่อคุณจบ
สันในหรือสันนอก
เอาไหน
นี่สันในมันจะอร่อยแต่งด้วย
ซอยจุเลยบ่
เอาไปจุป่ะจ้ะ
ไปชู้ครับ
เอาเท่าไหร่ค่ะ
เอาโล่นึงนะครับข้างในน้ำเด้อตับน้ำเด้อตับน้ำเด้อ
เน้นๆป่ะ
หั่นเลยเห็นไหมบ่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวซอยให้เราน้ำแม่รถ
ต้องให้
ซอยเลยสิ
เออ
ต้องให้บ้านหัวหน้าไปก่อน คนคนมาแต่หน้าเลย
หน้าบ่
หัวหน้าบ้านได้ดีนะ
พี่มาตามพี่คนสวย
โอ้ยตับงามๆเนี่ยมีแต่สั่น
เอาตามพี่ให้เรา
พูดน่ะตับ
ตับงามๆครับตับงาม เอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับครับเชิญครับ
เขียงผู้ใดผ่านมากอะมาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยว
เอานั่นแหละเอาเอาไทยกับเราดู
โอเคครับ
แม่มาซื้อแน่มาเสร็จสีน้ำสุมาลีเขียงหมู
ครับผม มีน้ำสุมาลี
เขียงหมูเขียงงัว
เคียงหมูเคียงเนื้อเนาะสามร้อย
จ้า
ตับก็สามสิบกีบก็พอแล้วเนาะ
เอาตังค์ให้เราเบิ้ง เดี๋ยวสิแถมคันแทน้ำพร้อมเด้อค่ะเด้อ แถมด้วยนะจ๊ะคงน้องเจ๊งเฮงเลย อันนี้คันแทนานะคะ
อ่า
ผู้อื่นว่าแถมลายกว่านี้ได้นะ
บอกครับ
เอาซอยใช่ไหมคะ เอาต้นหน่อยสักไหนค่ะซอยเลย
เอ่อ ซอยเลยครับพี่น้องมันไปซอยเลยคุณผู้ชม
ซอยเด้อค่ะเด้อ
ซอยเลยบ่
ยังได้การอยู่คือแถวก็นี่ว่าบนตัว
อ่าเราก็รอมาเท่าไหร่
หมอลำฝังเพชรเลย
เออบ่ซอยใช่นี่ไหนเราเลยอ่ะ
เอาสี่คูณสี่เลยติ
ครับสี่คูณสี่เลยครับ
มีอยู่มันมีดีบ่
ดีค่ะเดี๋ยวเอาดีสดๆให้เลย
ดีดีกับเพียคอยไปเฮ็ดเจ้า
ถ่ายแล้วได้พ่อนักร้องเนาะ ถ่ายเลยถ่ายถ่ายไปพ่อ
เอาพ่วงดีใส่ได้พี่น้อง
พ่อจ๋าถ่ายหนูหน่อย
พี่ชอบเมืองไทยพี่ชอบเออ
โอ้ยคนรอดูกล้องตรงนี้ด้วยนะเออ
ซอยเลยค่ะ สี่คูณสี่เลย
ได้มาเจอดารา
อุ้ยตายตะกอนหมู
นี่แหละครับพี่น้อง
เบิ่งเด้อ
คนใจดีแบบ
อันนี้ตับตอนะคะเออ
ตับตับตับ
อันนี้คันแทนาจ้ะซอยบ่
ซอยเลยครับนี่
อันนี้สามสิบห้ากีบค่ะ
เออคุณหนักพี่น้อง สดๆเลยครับ
อันนี้
สิ่นงามสิ่นงาม
อันนี้เพี้ยต่อง
มันสิบ่ค้าคอหมดเจ้าติ
เพี้ยต่องนะคะ
ซอยตั้งคุณได้
เดี๋ยวแม่ค้าสิขอท้ายกับเราที่หลังดอก
โอ้ยสี่สี่คูณสี่ได้บ่ครับ
แมน
สี่คูณสี่
โอ้เดี๋ยวตอนไงนะสิลายคือเจ้าของ
โอ้ยังไง
เอายันหมดเจ้าเฝ้า
ก็วัด
เออ
วัด
บ่เฝ้าแม่นบ่นี่
โอ้ยใกล้ฮอดแล้วล่ะ
วัดจังไดสี่คูณสี่
สิไปบ้านไหนคะน่ะ
ฟาดคุณน่ะพี่น้อง
ไปบ้านไหนคะ
บ้านหนองแว้งครับ
โอ้
แว้งหน่อย
บุญกฐินมัน
แรงไปเบิ่งเด้อครับเด้อ
จ้า
โอ้ตับคุณน่ะพี่น้อง
สดสดได้เฮ็ดหอก็แล้วเด้นะ
โอ้มันมี มันมีอันนั้นเนาะ เราเราถึงมาก่อนเนาะ
จ้า
มีบ่ครับมีขายบ่
บ่มีพอดี
ได้
พริกข้าวคั่ว
ทำให้เพิ่นแม่สั่งแม่
อาหารขอบว่าให้เราก็
เออสั่งให้เพิ่นคนให้แม่ตะกอน
โอ้บริการดีนะพี่น้องผู้ใดผ่านมาอย่าลืมนะครับเด้อ
สีน้ำสุมาลีนะแม่
เขียงเนื้ออยู่นี่สีน้ำสุมาลีว่าซั่น
ไหลสดพร้อมแถวนี้ของเขาแหละ คนแก้วเขาสนา
คนแก้วให้พร้อมติ
รถไปคนแจ้แม่เราไปในบ้านเอาเด้อ
แม่ แม่ค้าก็กินน้ำเท่าแล้ว
ครับครับ
ซอยตับครับ สี่คูณสี่ครับโอ้ครับสดอยู่สดอยู่
ขอบคุณครับไอ้เอื้อย บ่เอา
เอาใส่ถุงให้เราเลยไปลาบคุณไปแบ่งของเราไม่เราไปก็ต้องให้เราซื้อดอก
เออ
ไป
นี่แหละครับกำลังกำลังซอยอยู่ครับแม่
ถ้าเรา เดี๋ยวของเรามา เราสิได้ไปโฆษณาออกโทรทัศน์ให้เราเลย
โอ้ชัวร์มาเบิ่งอันนี้ครับ
นี่ไส้อ่อนมันนี่
อืม
อันนี้พี่น้องครับ
อันนี้พาที่ริ้วในอำเภอนี่
อันนี้อันนี้ไส้แบบ
ไส้อ่อนอ่อนอ่อน
โอ
ซอ้ยจุได้
ได้อ่อนค่ะ
เอ้ยไส้อ่อนนั่นแน่ไส้อ่อนนั่นแน่
จ้าเดี๋ยว
นี่นี่
อสมสิบอกมาหาเฮา
เดี๋ยวซื้อให้
มีไซ
ซะ
นี่เนาะ
ออนมัน
เออเออจบตรงนี้
เดี๋ยวแถมให้เด้อ
เออโอ้คุณใจดีพร้อม
อ่าได้ออกโทรทัศน์
นั่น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 คุณ
ได้ออกโทรทัศน์
โอ้ได้การเลยครับพี่น้อง
สิบกีบนะ
อืมเออทั้งมันก็บ่ยาก โอ้สิ้นงามสิ้นงามพี่น้อง
เฮ็ดหัวก็แล้วเด้อ เฮ็ดสามตัวแล้วมัน
เบิดสามตัวมือหนึ่งขายประมาณจักจักตัวครับ
จ้าสามตัวนี้แหละ
สามตัวตัวหนึ่งตัวประมาณจักโลเลย
ตัวนึงก็ประมาณต้นทุนก็ประมาณสี่หมื่นสามหมื่นนี่แหละแต่ละตัว้
โอ
มันแพงดีเด้อน่ะ
ครับ
ช่วงมันมันได้ขายโลละสามร้อย
อันนี้อันนี้สามร้อยเท่าไหร่ก่อนโล
สามร้อยยี่สิบจ้ะ
สามร้อยยี่สิบนะครับใครผ่านมา
จ้า
เป็นงัวแบบงัวเลี้ยงมันเป็นงัวพันธุ์มันวะ
จ้าหัวเลี้ยงบ้านเขา
งัวแบบบ้านเฮาได้พี่น้องมันเป็นงัวแบบ เออ
ถ้าหัวฟาร์มหัวหัวอาหารมันบ่แซ่บ
นี่ครับนี่ครับ ใส่เพิ่น โอ้คุณน่ะใส่คอร์ดใส่คอร์ด
เออนี่แหละของแท้กับของ
กอดมัน
อือหือ แต่ละแหน่ลืมเก็บมาให้
คุณน่ะ
เออ
จัดไปโชค
ไส้กรอดก็มีนะคะ
เพิ่นกำลังชงแจวมาให้
ไหนเราคนแก้วล่ะ
เขาไปเอาอยู่ค่ะ
มา บริการใครผ่านมานะครับอำเภออำเภอแว้งหน่อยเห็นบ่ครับ
จ้า ร้านสีน้ำสุมาลีวาง
เดี๋ยวไปตามขึ้นไปรถมากิน
จ้า
ใส่ด้วยครับนี่
อันนี้ก็ไส้อ่อนนะจ๊ะ
โอ้มีหมดทุกอย่าง
มีสุยาง ทั้งหมูทั้ง
ก็อยากได้นี่นี่ไหนล่ะ
โอ้ยบริการห้าได้ออกโทรทัศน์เนาะเออ เออเบิ้งเราได้เลยล่ะ เบิ้งเราดูอยู่ได้ล่ะเออ
บรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศ
จ้ากูจะซื้อโลหนึ่งได้ฮอดสองโลนบ่มีด้วยน่ะเนาะ
อ่า
อยู่ที่อื่นไม่มีนะจ๊ะ ซื้อฮะ
พี่น้องครับมาเบิ่งข้างในน้ำครับ
ซื้อ
นี่ เขาจะจะขอดไปอย่างนี้เลยนะฮะนี่นี่นี่ คนที่ขอดเพียอันนี้เพียแท้เป็นบ่ครับนี่ เพียแท้ๆเลยนะครับ บางหมองไปสมน้ำแล้วแต่ของเพิ่นนี่ของแท้เลยครับหอยยังไงนี่ครับแบบนี้แล้วก็เป็นดีบัวแบบนี้เลยนี่นี่
โอ้ดีสุด
เลือด เอ้ยนี่อัน ผีไทยให้กินอยู่นี่มีถ้วยหน่อยบ่หอย
อือ
เออรถ โอ้ยเนาะมาถึงหมองแล้วเนาะ
ได้ครับเป็นงัวเป็นขาเลยครับ
จะกินให้ดูวันเดียว
ดูมาดูครับ อาจารย์ยุ่นมาทางผมครับ มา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 จุจุ
ครับผม
ไปไปเข้าไป
ตับ
โอ้นี่บ่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
จุตับสดนะ
มา
ตับสดเลยตับสดเลยนี่
เอาเลยเอาเลย
โอ้อันนี้มือพินในตำนานนะฮะนี่นี่นี่อ่ะอ่ะ
นี่มันกรอกกัน
เอาเลยเอาเลย
ผู้ใส่ดีเลย
อุ้ย เจียว
อืม
เป็นไงครับ
อืมหวานมามากินกินกินขนม
ยังดียังดีก่อน เจียว
นี่เดี๋ยวเนาะสิไปส่งให้
บางครับบ่
เอาเอาบัวเพชรเป็นไงครับ
มาก่อนจะไปใส่สู้รถให้
เอ้ยนี่เอาโอเค
จะใส่สู้รถบ่
เอานี่เอาไปกินพุ่นมันใส่น้ำปลาครับชูรสนี่ครับเลย
มาเทสดิเอาอีกว่านี่
ผมเอามากเผ็ด อ่ะไปได้พี่น้องเด้อ
หวานมั้งครับ
หวานวะด้วย
หวานจุ๊ยๆนี่มั้ย
ช่วย มือเบ็ดมือเบ็ด
ลงมึงบวกลงมึง ไอ้ว่ามีเจียวเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังค้นกำลังค้น
กูถ่ายเจียวเนี่ย
นี่ครับของแท้
นี่อย่าเอามาให้เราเห็น
แกะแล้วครับแกะแล้ว
เออ
อีกใช่ไหมโอ้ยน้ำปลา เยอะแยะนะครับพี่น้องครับมาเลยครับ
อันนี้ลูกศิษย์
นี่ลูกชิ้นป่ะอ๋ออันนี้
เอาให้น้องยูได้แล้ว
ถ้าเช้ากด กดถ่ายภาพให้หน่อยไอ้ ซีเอ็นที่จุดภาพนิ่งอ่ะ ภาพนิ่งปุ๊กนะ อะไรยัง เห็นเนื้อหมดไหม
เขาปุ๊ก
เออ มามามา
เขาปุ๊กเขาปุ๊ก ยังติดได้ อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมาใส่บีอีหลีเรา
โอ้ยพี่พี่น้อง
เอาไปดิ รู้มาเลย
เอาใส่นี่ก่อนนะคะผมจน
ชมเลยไว้
ดีครับดีครับพี่น้องครับ
ยางเดาเลยเด้อนะ โอ้มันสิ
ยังก็ผมยังย่างเด้าดีครับ
ยางเดาแม่น
โว้
อันนี้ผมจริงๆนะคะ เอาลายปะเนี่ย
เอาเลยครับ โอ้นี่ครับ
โอ้
โอ
กินว่าได้เด้อกันผมปะน่ะ
้ เอามาเนี่ย
ผมไม่เพียน
ยังไงยุ่น
งานเราวะ
ว่ะ พอปะ
ผมอยู่ย่างเด้าครับพี่น้อง นี่ครับพี่ นี่
ใส่ลงใส่ครับ
โปรโมทร้านให้ได้เด้อ
ครับนี่แหละกำลังทายแห่อยู่นี่ เกียงเนื้อบ้านบ้านหนองแว้งบ่
บ้านดอนหันค่ะบ้านดอนหัน
บ้านดอนหันครับ
ดอนหันค่ะดอนหัน
อืมเอามา
ได้แล้วแล้วเราก็ไปจุ๊บหมูแล้ว อืม
เอาหมูป่ะค่ะตับหมูป่ะ
พูดอะไร
หอม ใส่ป่ะใส่
นี่คอนเสิร์ตนะครับ
เอาเสือซอยจุตี
อันนี้เนี่ยไม่เอา
เรียกคิวกันไปเรียกคิวกันไปเอาไป
เอาเลยพี่ทำยังไงพี่ทำยังไง
เจียวเป็นสีแล้วเนี่ย
ยืด
ครับ ยัดมา
แต่แล้วมาไม่ได้เห็นรถเสียงเนี่ย มาแล้วดอกงานหมูอ่ะ
หมูงานมาแล้วดอกเมื่อนี่
เออหมูงานมาแล้วดอกเมื่อเนี่ย
ตับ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 พี่น้อง
มันก็เที่ยงหน้าก่อนเที่ยง
ช่วยไปแล้ว
เที่ยงหน้า
พอดีเพิ่นขารู้รู้แล้วล่ะพอดีเดี๋ยวเขาไปปิด
ต้องมา มือคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ด
เอาไอ้เลี้ยวเซฟ
แต่ว่าใส่คนไปนะเนาะ
อืมคุณน่ะ โอเคเลยครับ คุณน่ะ เนื้อ เนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบว่า ไม่ใช่เป็นงัวที่เขาแบบงัวพันธุ์เป็นแบบเป็นงัวบานเท่าครับงัวเนื้อ มาแม่ค้ามาชิมนะ
จ้าเลยค่ะแม่ค้ากินเบอร์สองตัวแล้ว
ว้า เดี๋ยวผมหาคำเขามาจำกันพี่น้องเดี๋ยวนะเกียงเนื้อสามร้อยซ่าเป็นเนื้อแบบ แก่เลยนะครับ
แค่นี้ดีพานดีคิดไป พอคิดหลายเจอได้บางรายการแล้วเนี่ย
สวัสดีนะ
นัดบ้าง นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
ไหน
นี่สดๆ
โอ้ยกองเขาแล้วนี่
พี่น้องเมื่อครับนี่
เอาอะไร
กองเขา
ว่ามันเหมือนกันกันเท่ามาจองสี่ครับเนี่ย
กันไหน เขาก็เป็น
เอาเจ๊เจ๊หันมาแม่น้อยดูเจ๊เร็ว
ถ่ายรูปน้ำแน่ค่ะ
วุ้นนี่ปวดปวดเลยนี่
อันนี้ห่อปากด้วยค่ะเจียวเด้อแซ่บ
ทำเสียงเลย
ใจดีครับแม่ค้าใจดีเลยพี่น้องเด้อ
ว่าโอ้โห ไม่ไหว
หลังจากไทยเขาค่อยคิดเงิน
ไม่ไหวครับผม
หลังจากไทยแล้วเขาค่อยคิดเงิน
อ่า เอา
เอาเอามีดนะปาดสดสดแต่ลงนั่น
อืม
รถเอาน้องน้องสาวไปดีบ่
อืม
ไฮโลเครื่องคนนี้น่ะ
ซอยให้พร้อมแถมให้พร้อมพี่น้อง
ค่าซอยก็บ่คิดอีกต่างหาก
อันนั้นหมูครับหมู เนื้อ สวยๆนะครับพี่น้องเด้อ
อันนี้ห่อให้เป็นคนนะคะ
น้อยพร้อมพี่น้อง มาได้นะครับที่เขียงเนื้อบ้านเนี้ยกว่าแม่
แวงน้อยบ้านนอนหัน
บ้านแก้งน้อยบ้านน้อยหันนะ
ที่ไหนนะครับที่ไหนนะครับ
กาดสีน้ำสุมาลีเขียงหมูค่ะ
มองกล้องหน่อยนะฮะ
อืม
อยู่ใกล้ๆกันนั่นน่ะ
เออมามาจำทั้งพี่ครับ เอาไหม มา มาเข้ามา
มาเร็วเร็ว
อืม
มามานัดไป
โอ้ยเมื่อใดเขาเต็มกล้องกับบ่แวมาเนาะเลยบ่ได้รับตอนพี่น้องซ้ำ
แก่ครับ
อืม
ครับ ขาเสื้อไงวะ
ไปนั่งหาเขาเขาไว้แล้ว
มาแล้วครับ
เจ้าบอกเบิ้งเจ้าบอกว่าไปยังไงมาถ่ายรูปไปแล้วเนี่ย มาเราไป
เป็นบรรยากาศแบบ อีสานบ้านเฮานะครับวันนี้มาคอนเสิร์ตก็เลยแวะมา
ถ่ายถ่ายให้เรานั่นเนี่ย
เขียงเนื้อ
ดูนะ
ไอ้สวัสดีครับนะ
นี่เจ้าของเขียงตัวจริง
ของเกียงเจ้าของเกียง
เอาเอาถ่ายรูปน้ำเราเงยหน้าขึ้น
ปาดข้าวเหนียวมาเป็นแต่แซ่บเนี่ย มีเงินจ่ายบ่ล่ะครับ
ได้แล้ว
ข้าวเหนียวเขาไม่พร้อมเลยเนี่ย
แม่ก็ไม่เลย
เขาไม่ดีเลยเนี่ย
นะ เรียบร้อยเรียบร้อยเจ้าของละเจ้าของร้านเพิ่น
มันใครเนี่ยว่าล่ะมันลงท้องถึงมันค้าอยู่นี่นะ
ให้อยู่ข้างใน
เอาอันนี้เออบอกข้าวเด้อค่ะ
เอาขาไล่ไปลวกให้แล้วพร้อมเมียน
โอ้
เห็นว่า
ข้าว
เราขาวจะโบกวะ
เอาแนะนำมาท้ายรูปจังหวัดแนะนำ
คือเย่
อ่าถ่ายรูปกับเจ้าของเขียงนะครับ
โอเคครับเอา
เอามาข้าวเออข้าวอีกคนบ่เคย
หน้าตาดีที่เราเนาะ
เอาเราบ่
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ สุดยอด
เคี้ยวอยู่ครับเคี้ยวไม่ไม่ละเอียด
กำลังกินข้าวเหนียวอยู่ครับ
ไปไม่ดังเป็นเจ้าอยู่เมืองคนเลย
กินข้าวเหนียว
ร้อนถอยกันเนี่ย เจ้ามาตั้งแต่สมัยตั้งแต่เด็กแรก ครับมาเด็กแรกเลยน่ะเจ้าเจ้าเลือกบ่บอกใครเนาะเจ้าสุดจุดพุดเลย
เมืองพ้นสวัสดี
เมียนเมืองพ้น
อันนี้มะพร้าวครับ อันนี้อันนี้มะพร้าวเขาเรียกว่า เสือร้องไห้ตรงเนื้อมันมันนะพี่น้องนะ ผมยำไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าแซ่บ
ไปหลังนะครับเด้อไปหลอกแล้วหน่อยแยกไปที่พ่อเองดอก
เอา
ยิ้มหรอก
เนี่ยสดสดที่ดี
ตัวที่ดีพอหมอก็เห็นแล้ว
ครับ
ตัวนี้เขายังเห็ดก้อนเนี่ย เดี๋ยวไม่ไม่
อะไรครับพี่
พี่เขา เอา ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆขับรถผ่านไปคอนเสิร์ตก็เลยมาแวะเขียงเนื้อผ่านไปผ่านมานะครับฝากให้ด้วยครับพี่น้องคนบ้านเฮา
จ้าสีน้ำสุมาลีเขียงหมูแต่แม่แวะมาเลยจ้า
แม่ค้าใจดีพ่อค้าใจดี ครับ ฮะ
เขียงหมูพญายสีน้ำเมืองสุรินทร์เลยเนี่ย
ฮะ
แต่ว่ามาอยู่ขอนแก่น
เอาไล่ไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ